สบายดีสวัสดีพี่น้องมืเอนี้กลับมาพกต่อกับปลาน้อยคือเก้ามาดุกบ่ถือบักเลยมืเอนี้ว่าน้อยเดินทางมาบ้านหน้าไหนเนาะเมืองฉลาสมบูรณ์แข่งจัมปัสักมาเด่นอยู่หน้าไอดอนพี่น้องซึ่งเพิ่นชวนมากินปลาเมื่อนี้ เพ่นเกาไอดอนเลยครับทีมงานเพ,นลงลงนพิ่นกำลังล่งไปงมปลาตัวหนึ่งบ้านก็ได้สิมา่ายอันพอเท่าไอดนอนเนาะที่เพิ่นสิเอาปลาเนี่ยพาพี่หน่องไปเบิ่งวิธีการเอาปาลาระชิมานอยู่บ่ลองทายอียกเจอเลยเนาะ ถึงปลาดุ๊กฟักสามข้าวไข่จับหัวกับอันนี้ข้าวชนีอือฮึไปก่อนไปก่อนไม่นี่พี่น้องบอนที่เฟนชีเอาเยาะเอาปลาแล้วมันงเยาะเอาปลาเนาะท่านิจิเออร์เยาะเอาภูมิใหม่มากกองแบบเี้หลุดเลยหลุนเขาแบบนี้หลุดเขาบอกข้าที่ว่าหลุดเขานี่ก็คือพ่อถ่าไอ้ดอนเนาะพี่น้องเนาะนี่อ๋อเสียงโทรศัพท์พคนเลยเท่าไเลยป้าทหารเโทรศัพท์ได้หน่อย จังน้อยพอสิเอาแหไปกลางเนาะแลกกาเอาไม้ออกนะงุ่มเอาปลาปลาดุกวะคอยคอยตีค้อย่างนี้นี่ปลาลายเี่นี่เออเข้ามาไะไรเข้ามาคอยได้เห็นบ่ค่ะเอาเลยเห็นเหรอเอาเลยเหเห็นบหรอ โอ้ยขอยกมึ่งด้เบิ้งโน่ผมรู้วปเสัตไปเดือด้นลยีไปสัตวปนะนาวมันเลยเขาเหยียบนี้มือนึงกอนไปจับผันตัวนี้นี่เออปลาลุกมันอั่นอยู่เนาะตัวนี้่ตัวมันไต่วาถ้ามันอยู่อืนสัตว์ตังเลยฮะอ้ยเอ้ขอยบ่าานขอยย่างแอย

เออนี่ก็เพลนกันแล้วนี่ก็ได<ม>้เอาปลาเนาะอมจ<ม> เน,นี่ยเฮเต้าอ,อ,อ,อยู่ก็แคมแคมหวยนี่ก็คุค้มตำสิเลยเป็นสีดเอามาเลยไป็ในสใใ่แดงได้ดังนั้นหลังจากอนอนเอาแห่ออมแล้วเพื่อน,นกับจิกตีนมนนนันดีๆเนาะจิกตีนมนันพอหายมีบอลปลาหลอดออกไหล

ก็นับนแต่วันกล่ะนน้ำปักบอนอะไรไหวเลดีนะใช่อินอีรอนก็มันกลางเนี่งียงไห้ถาเลยเนาะงกับปักกลวาไปกำไร่ดีน้ไดูขางไหมเขาที่เป็นเาะได้ปาไทยยาขึ้นเยอะกว่านี้เออว่นี้มาอะไรจะทะเาะมาหากันอีก้ ปลาเห่อปลาคอเหปลาดุกปลาดุกนี่ยเจออะรเนาะตัวแหลกแหงมันปลาดุก เดี๋ยวให้แม่ลราเอาขุมาไหอยู่เจอบอกขนาดตัวทดีดโอ้พี่น้องไม่ว่าอันนั้นงุมเอาไห้เ๋รอไปุกญ่ แล้วมือกาวเขาอยู่่ผมมือก้าวแล้วโอ้ตัวมึงใหญ่นึงเฮ้ยโอ้พอยงมาก่อนองมาก่อนอย่ามันปลุกตัวมึงใหญ่นมันมน หลายมหัรจับเอยไว้ไว้จี้จะต้องงบเนี่ยมามามาลงมาเห็นบนนี่เอยมันลงวะจะห้าลงก็ของแกงนี้ครับมาลงมาลงมาอยากมาเหรอเฮ้ยกันหนักเลยทดสอบเ้ยเอาอันนี้ไปเลย

ตามโตคุ่ตัวนี้ไม่ยักอันนี้นี่เอาได้ไหมล่ะเฮ้ยเยอะจัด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 จดลอให้อุ่นมีความแห้งมีความแห้งก่อนมีความแห้งัน่ตน่ด้้งยี่้ยมี่โอโ้ยดีละดเลยเนอะทำอีกเอ้ยงเอาทั้งหมดเลย้ยถอปากเปก่ปกย ลายหนึ่งเด้เะเด่นเอาไปหุ้มเมื่อเมื่อเมื่อไม่หเผาหุ้มมีบางงาเหลืองหานะทำมันร้อนได้เหองด้อันดาวงานที่มอสีบอกอย่างนี้ปุ๊บเกิมือเดือดสามเขกลงสามตุงไม่เดียวเลยปีงวะโอ้ยินดือดงานเข้ากันเ เท่ใหญ่์ก็แล้วกันเดี่วไอ้นี่เอาหน่อยเหตุแล้วตัวที่สองโอ้ตัวนี้ตัวแบบไตัวใหญ่เลยตัวใหญ่ตัวใหญ่ม่ตัวใเอาตัวตัวใหญ่นะมาตัวใคร่าหวานหน่อยเฮ้ยเมื่อก่อนยัง่ายเห็นเลย เขาทังขางทั้งเมืองไทยเบืองวเขาได้ดลยหน่อยจะตั้งกากนเท่าไหร่เยอือฮักอะไรแต่เฮอลยนี่ปาตาบอดวเจอตัวกันมาเงทีมงานดเนาะได้เนาะอกเองผลดพอขอหรอ ถ่ายเมนทีมงานไอดอเป็นงไปงุ่มปลามากเรากนไปวิ่งปลาเพื่นกันเดรร้ายเหรอไล่แล้วคนโอ้าพม่นมาน้าทีมงานเพิ่งถ่ายเมนทีมงานอัน ้าเท่าไอ้ดอนใช่ก็ได้ก็ได้ไม่จุกไมจุกไมิได้ไอ้ดอนไมาพไม่ไอ้หไอ้หน่พี่โอ้ปลาคอใหญ่ปลาคออใหญ่พี่น้องับคือจบปลาคอเพาะเนาะมึงอย่างเนาะดุนดุนดุนอันนี้เมนเหาะที่แบบที่าเนี่ยเนาะเนมือนเมนเินงเอาตัวนี้เมนเอาเหออก้ะได้เวทีตเลย โครท้าเดียวเลยทิงานนักลนากินปลาเนี่ยทอวิ่องเงอ้ขยันขันแข็งจริงๆกผู้อยากน้ำดีอยากน้ำดี น้สักับกัเยนี่บอกไม่ทันเลยเอาคนใหม่เอาคนใหญ่เออโอ้ม่นะวคอยแล้วโหใส่ส่โอ้ย่ค่อยห่ค่อยใหญ่่ ไช่แล้วนะหนี่ยพอแล้วอะไรนะอะไรๆอะไรนะขอไม่ทิไปเห็นวอลกล็อกมาไหมเอฟคูเนี่ไเอูเนี่เอฟคูเนี่ยเอฟคูไปเบสลงเสาอีกเเป็นอีก่เอฟมาขอนะเย็นๆไม่ยุ่ในเพื่องใชๆๆๆเอาแต่ปลานะโอ้โหปลาหลายโอ้โหนี่ปลาพวกนี้เนาะโอย ตัวปลาปลาเราใส้เบทมันเสาะแ้ะปลาอให้น้องี่น้องเ้ยตกใหญ่เป็นเสี่ยมไปแล้วปลานีบันม้าทิพย์เฒ่าให้น้องฟันตะวาค้าอยู่ป่าปวยผอดผุดเขาหน้าแข่งกันแลวผู้เฒ่าก็บผู้นุ่มผู้ได้สิลร้ายกว่ากันเนาะมีแต่ปลาดุกปลาคอตัวหนึ่งนอนไนนา้อเนหน้าเนาะจิงจกหน่อยถามเพิ่นเอาแฮลงไปกวนมา เอ๋อไอ้แล้วพี่น้องป่ะโคมจ้าเมฆต่อเนาะงมเอาถังนี่อะไรพี่น้องตอนนี้กะเขาหาปลาขึ้นมาเนาะนี่ชิเม่นปลาของทีมงานไอ้ดอนเลยเนาะเซฟผู้เก่านี่เลยเซฟเอาสิกินด่วมกันเนาะอันนี้บ่าวเอสวัสดีบ้างสวัสดีพ่อพี่น้อง เขากรรมทองเป็นมันหมัดโอ้ยบอกเออบอกเอแน่นอนเป็นผู้เซฟเป็นผู้จัดการเนาะเรีนต้องมือสังหารเป็นอะไรกับบาวเอเห็ดกินเป็นพี่น้องเลยโอ้โหน้องตกินเป็นรอกับเห็ดกินเป็นเนาะพุทส่องผู้สาวเลยมี่แต่บ่านเดียวเนี่ยสดสดเท่ากูเมื่อวันวาไัมุ้ยไฟเอาหน้าตามระพานเข้าวะนี่พี่น้องอันผู้ได้คือไหลกบอะมาหาป่า ได้ดึกเนาะทีมงานจ้เนาะมาๆอย่ดิายจากคน้สก๊กบกระได้ยาเขาเช็ไปแล้วที่ต้องส่งเบาเอานี่นี่แหละปลาทีไหลมาเนาะเสีปปีงเอาปีงแก่มกรเข้าปีกเขา กินหลายคนพี่น้องเพราะว่ามีทีมงานมาหลายเนาะมากินปลามาเด่นมามวนกันนี่แหละปิกนิกออกข้าวบ้านเนาะกข้าวบ้านหรืหน้าไอ้ดอนเนาะบรรยากาศบรรยากาศดีหลายร้ายพี่น้องเดี๋ยวมาหน่อยอันขวดปลาซอยบ่าวเอกะไอ้ได้มาขวดเลยเมาเมาขวดเดียวเลยเนี่ยสุดยอด งามเนาะออโซพี nó, ่น้องังที่เียนไถ้ามีเด็กอยาดนะครับดูเนาะ